สุดยอดเลยอะ โคตรน่ารักอ่ะ
มีเค้กด้วย
ได้ครับ เปิดเลยครับ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะครับ ยูยูที่น่ารักที่สุด โอ้นี่มี
เนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห นี่ไงครูมัวแต่ทำงานนี่ไง โอ้โห พ่อคุณขนุนหนัง
อันนี้ last one ประธาน last life เป็นไงบ้างครับ หยอกครับพี่หยอกรักครับพี่
รู้ว่านานแค่ไหน ตลอดชีวิตฉันมันจะนานแค่ไหน จนวันสุดท้ายฉันนั้นจะอยู่จะเคียงข้างเธอ ให้เธอเป็นเจ้า